ให้ล่ำจังหน่อยก่อนดีพอตามหลักธรรมดาหมอลำก่อนเนาะขันหมอลำเพิ่นก็สิจมให้ตัว บ้านในบ้านบ้านน้อยบ้านใหญ่บ้านตั้งขึ้นใหม่ก็มีหลาย บ้านค่อนสายบ้านดอนศาสตร์โคกศาสตร์น้นสมบูรณ์นองคุ้นน้นสว่าง ล่ำลงหานแล้วย่างจนว่าคาล่าบ่มีรถไปมานั่นเป็นบ้านหน้าหิวยางหอดบ้าปาติวโตกะเลยวางแผน ซิมให้อายหมอแค้นเดินหน้าไปก่อนว่าสิเด่นขาอ่อนของสาวหมอลำ ไม่ดำผัดไปเก็บเห็ดปวกบูปลามาคูกพวกโตกะเตือนพ่อโต ลูกโปโง่คือเมื่อแห้งว่าสีแท่งเขาจะคุ้มเล่าหลดงุม แลน เสียดายเด้ เพราะเป็นตาให้ดอกเมียให้แล้วมันเศร้าเป่า <laughs> โอ้ยละน้อ แม่บักเลวนอนหัง เอ้ย โอ้ครับสวัสดีครับ โอ้ผ้าเช็ดตัว พ่อมอบให้ จากพ่ออะไรครับผม พ่อบุญช่วย วรรณคำโอ้อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อเด้อสาธุเด้อเอาตบมือสวยๆจากให้พ่อบุญช่วยจากบาทแม่พี่น้อง สาธุเด้อผลบุญศีลกินท่านในเถื่อดีให้เจ้าสนุกนังแต่เก้าอี้สนุกสีตั้งแต่คนเด้อสาธุ โอ้ยละน้อ แม่บักแล้วนอนนั่ง เมื่อย ละแม่นว่าเด้อนางขันเอาลานนอแต่พ่อป่านนี้สิลีลาดันจาไปทางใหม่นี่ไปคนลำใหม่ไปสองสอนตืมนุนนี่ลาเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ลาเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินต้มไก่น้อยบ่ใหญ่ต่ำบ่หรือสูงกะเบิ่งเอาตีลุงผมมาหอดแล้วบ่อนได้เปลวบ่หรือบ่อนได้แม่งละพะกันมาแย่งเบิ่งเอาให้คักไผบ่มักเปิดในลำก่อนสิพะกันเมื่อนอนผมก่อบ่ห้ามไผหิวน้ำหิวเหล้าหิวยากับพะกันไปหากินโลดให้อิ่มไผอยากซิมกันนอกไปซึ่งก็เฮ็ดให้มันถึงใจโลดเด้อหมู่ไผอยากอยู่ฟังเรื่องฟังเขาก็ให้นั่งฟังเอาเป็นบทเป็นบาทไผสีฟาดก็ลงเวทีหากสิเห็นดอกที่เดินมาจากหน่อยเขาสิปล่อยออกมาแนวใดก็บ่ขึ้นตกใจดอกทั้งผู้ขาสมหัวใจอยากให้แฮมคือมา คือหมามาพุ่นละเมสีเอาหมากตำแย่ท่าไต่ทองย้อนให้มันดิ่งมันหอนเก่าอยู่เมื่อคืนเอาตัวยืนผมเปลี่ยนคนรับเก่าที่แล้วครับคุณสอบแนวใดเรื่องสินไส้บริการลาเกียรติลือเสี่ยวผาเวทคำนั่งมาที่ทำมาที่ซนน้ำสัมมาหรือหากว่าสีฟาดในสินในธรรมขะเดาปากล่ำสู่เมื่อถูกทายาคิดว่าสิจันเดซ่าสิตนหานนี้ปาแม่ขั้นบ่แจงซ้ำสีแข้งทางวาดทางสินคอยอยากให้มันบินขี่ได้คือนกสีจับขาตกซกไต่สายเบื่อเอาให้ปีกมันพื้อจนหยุดสวยๆหรือสีไว้แข้งวาดจังหวาดึกดึกมาลำตรงลงตรงตรงลงตรงไปลงโตลงตรงนี่ขาลงไปทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาแล้วคอนมาโกกงนี่กับปูไตดงหอยกงไตน้ำบาดสีซ้ำบอกทาว่าเขียนฟังแสงแค้นกะตีแต่แล่นต่อยขั้นก่อนล่ำข่อยบ่คือก่อนล่ำโมพี่คู่คิดคนก่อนก่ากิ้งเกินยกยางเยินย่ายยางยับยับเลี้ยวแล่หลับลวงเลยลำเด่นมันเป็นมดเกียงสำเนียงแห่งคองผู้ใดบ่ย่องตนข่อยว่าอิงติงลิงตีไปลิงตีลิงติงแม่ยิ่งคิงมัดสิกิงทางใดกิงทางในบ่หรือกิงทางนอถ้ากิงแต่บอกแต่โมแต่คุยบัดจับขาถุยคือมิดจีรีเว้ากับพี่ให้มีขามีขาหมอธนาล่ะเป็นคนสุภาพหมอธนาล่ะเป็นคนสุภาพกับผู้ใดเว้าหยาบปากปอบปากพี่น้อยกระจับกินบีสีฟองเช่น อ่ะ โจไว้สะกอนไอหมอแค้นบัดนี้แม่ยกที่สองต่อร่องกันไว้ยกที่แหลกแหกหมานกะไหวอ่อย่อคู่ธรรมดาแล้วสิทธิ์มีพอก็ขึ้นก็มีคู่ระลึกถึงคุณครู่บาอาจารย์ไปแล้วบัดนี้ข่อยกับเจ้าก็จังมาเว้าใส่กันว่านั่นที่มัดยืนเบิ่งก็ได้โทษทัดสีใหม่แต่นี้ <laughs> ว่านั่นที่ปีหนได้มาพ่อนาเจอตาพ่อแม่พี่น้องนั่นหูซึกว่าบุญหลายสายยาวบุญมาพลามีแสดงว่าได้ทำบุญร่วมกันกับพ่อแม่พี่น้องไว้แต่ศาสตร์ก่อนก็ว่าได้เพราะว่าหมอลำก่อนนี่มีอยู่หลายคูหลายขีมมวนก็หมอลำธนากับบ่อืดบ่อยากดีก็หมอลำปริสากับบ่อืดบ่อยากแต่บ่ได้มาลำซอยการซอยงานพ่อแม่พี่น้องนั่นแสดงว่าบ่ได้กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีกันแต่ศาสตร์ก่อนก็ว่าได้ขอกราบขอบบุญขอบคุณที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่มานั่งเป็นกำลังอกกำลังใจหมอร้องหมอลำอย่างแน่นหนาฝาคัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณทางพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาผู้ไปจ้างธนามาล่ำมาลองทางพ่อแม่พี่น้องก็ขอบคุณคือกันที่มานั่งเป็นทันฟังหมอลำคูกับทั้งพวกทั้งหมูหุ่นห้างฟังเดี่ยวส่วนว่าผู้เพิ่นเดียวหน้าไปทางอื่นก็ขอบคุณสองหมื่นที่บ่สนใจกับผู้นั่งทางในกับอยู่แคมห่านนี่ขอบคุณสองล้านแถมอีกสองแสนที่ฟังลำฟังแค้นใจจดใจจอ ขอบคุณเด้อทางคุณแม่คุณพ่อผู้เพิ่นสั่งกองบุญพูนเพิ่นสาลทุนอาไทยเบียบาทใจเพิ่นใสสะอาดคักแน่ปัญญังจ้างหมอลำมาฟังหลายลอยหลายสั่งสาธุเด้อขอให้เจ้าสมดังความแม่งความหมายมีเงินใส่หลายๆยาเขินยาขาดฝูงโรคข้าพยาธิให้ห่างออกสิบว่าอานิสงส์ผาลาเจ้าได้ท่านเธอนี่ขั้นผู้ไต่ไปแล้วก็ให้ไปถึงทีสวรรค์เมืองแม่นพวกหมอลำหมอแค้นกับบ่มีแนวไห้ขออวยพรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่สุขสำราญอยู่ตุ่มลูกตุ่มหลานทำมาค้าขึ้น นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านให้เจ้าลมคุ้มเงินคุ้มค่ำขั้นลมแล้วก็แบ่งให้หมอลำแน่เด้อคุ้มหนึ่งสาธุ กับผู้มาฟังลำคุณพ่อคุณแม่นี่ให้พ่อตั้งแต่ความสุขสำบายมีลูกไส้ให้บอกนอนสอนง่ายมีลูกสาวก็ให้แก้มไปลายคนหาคนหอมอาจารย์เอ้ยเอามอนิเตอร์หน้าหานลงให้เด้อครับ นายอำเภอมาต่อมือสี่มือหาส่วนคุณลุงคุณป้าให้อยู่ดีมีแห้งมาเบิ่งการแสดงของลานมือนี่ยะโสมีวัดไข่แนวใดมาพาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดำดังไม้ขอบคุณเด้อน้องอายซุ่มบ่าวสาวกี่คอยมีความสุขได้อยู่ยืนยาวมันพ่อได้นั่นหมอธนาได้กล่าวสาธุเด้อพวกผู้เบาให้อยู่แดงมีฮี่ ให้ได้เมียผู้ดีพี่ทอกระสอบให้เจ้าได้คู่สอบคู่หักคู่แพงให้ได้ทั้งได้แท่งจนได้ปั้นหำตากคนเด้อสาธุ พวกผู้สาวนั่นหากกะจะฝ่าวนินท่าบอนได้หมอธนาเบาสุยเบาเปิ้นกาไพ่สาเกินเด้อผู้แสผู้สาวที่เห็นข้าววันสีไปทางหน้าอ้ายในบ่ได้ว่าให้เจ้าดอกพ่อหน่อยเห็นมาค่อยฟังลำซาบลาผมหลวงพ่ออยากกราบขอบบุญขอบคุณจักพากันทำบุญยังนอศาสตร์ก่อนจึงเป็นเขาจนพรไผไผกะดีกิริยาผ้าที่ของงามตลอดศาสตร์ในบุญมหอดเพิ่นดอกทั้งตู่เพิ่นงามผ้าโลแก้มแดงปล่อยลอยวาสนาหมอจอยนี่เดแต่ยืนมองขอบคุณเด้อยังหองนี่ผู้สาวผู้แสให้เจ้าพ่อตั้งแต่ของรับของดีได้ผัวแล้วก็ให้ห้างให้มีเคยใจเจ้าคืนเด้ออีหล่าหางเขืองเอ้ยอย่าสุได้ผัวบืดขี่เหล่าเมายาคือหมอแค้น มักเศร้าหน้าให้ได้เศร้าหน้าซ้ำใบหายปวดมักตำรวจก็ให้ได้ตำรวจเด้อแล้วท้องคำมักหมอลำก็ให้ได้หมอลำทาหน้าดีโลดขั้นบตีว่าเราสูงโตดโยดคือทอโล่งสีกระจองไหวสาตีเดียวเขาเอาก่อน อันนี้ตามหลักธรรมดาหมอลำก่อนนี่แม่ก็ว่าไปจังสีละแต่ว่าหมอลำมูนี่ว่าเป็นแนวนั้นหมอลำมูนี่ขึ้นมาเขาเจ้ามีการไหวอ่อย่อคู่เอาสาธิตลำมูทางขอนแก่นมึงจะหน่อยเฮา วันนี้ได้เลิกเต้า เข้าที่ประชุมกลอนขอไหววอนเทพาคู่สุอันนอคันคำ ผู้ขาล่ำวันนี้เสียงดีมีทาผุงพระอินทร์อยู่ฝ่ายยะป่าข้างว่าห่างไกล ขอให้ผู้ขาได้ชัยโชคเกินเขาอย่ามีเบาบางบกผู้สุอันให้น้ำกุม อย่าให้เสียให้แพ้บกบางจักยางให้มาเทียมแทบทางขัวซ้ายอย่าไล่นี้ ทั้งกำไฟนี่คุณแหงอาโปคุณวายโยเตโชมูลมนอไฟ น้ำ มีเดินขอนแก่นพร้อมเดบัดเดเออสงวนศักดิ์นักกวีลือลั่น ผู้ประพันธ์คำกรชื่อดัง ให้ทำนองคำร้องสมหวังโปรดจงเป็นพลังเชียร์คนดังเถิดคุณทั้งหญิงชายให้เสียงการทำเชิญสดับฟังเพลงก่อนอ่อนละมุนแฟนแฟนจงได้เกื้อหนุนกับผมขอขอบคุณสิบนิ้วประดมก่อนไปนอนเดียวเล่นน้ำมาเล่นต่างในความมาไพ่อุปมาเปรียบไว้สังคือไม่ใหญ่ติ่งติ่งบ่ได้มาหนักอยู่ช่วงอกไผสิมาหยิบยกซอยเหลือผมบ้างบางวันเกิดละเมื่อไปพิศวาสเกิดชาตินี้ละไผสิได้ห่วมเฮียงพ่อพี่น้องท่านเห็นบ่แฟนผมไผบ่ท่านมีผัวยาสิลืมชายลำผู้ดำมองอยู่ถึงหานลำมองอยู่ถึงหาน จังสั่นตัวหมอลำมูอีกจังน้อยเอาอันนั้นมาตีป๊อกอันนี้มาตีแป๊กตอลล็อกตอกแตกตอกแตกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กหญิงคนนั้นดูเงาหงอยเอามือดึงหมอยออกมาเล่นฉันผ่านไปพบกระจกเธอคำบอกบอกเธอถึงอันตรายชูวับชูวับลานลานลา เป็นยังสั้นหมอลำมูนี่เตียนสอบเตียนโซ่ฟองเอาบัดนี้ยาวให้พี่น้องได้ฟ้อนอาจารย์เสียงเอา เออ ล่ำหลายมือหลายกับเสียงบ่คือเขาเลยล่ะเอ้ย เรื่องไหนก็คือผู้งามแต่ฮะเนี่ย
ลำน้ำกันสี่ปีห้าปีบ่ว่างามจ้าเทีย เมื่อนี้พ่อหางเคียงพ่อนางล่ำแล้วจังไหนจังว่าจังสั่นแต่แล้วมาบอกเป็นตะเคียแท้ค่าโตเมื่อนี้หักเด้อ งามบ่ เออคือบัดนี้เดี๋ยวสิเติมให้
งามไปเบิดเลยใหญ่เจ้า เฮ้ยเออเออ แล้วที่นี่กันพ่อเข้าแล้วพ่อเข้าเลยไปเดินลงพงป่าพ่อเข้าเลยไปเดินลงพงป่าพระนาป่าไม่ใบสารปาสารนี่ลมพัดตามตาลล้นลงมีเสียงมันละกะน้องละแม่นจริงจริงจริงมาทักเข้ามาลงต้องกินเหล้าน้องละแม่นไงเอาไงเอาผัวขาลานติวลมหันหางสลัดพัดติวพัดติวไหวติวบินหันจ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 ักจันละมันบอดอยู่ถึงพอละนอแม่นกาโมแม่นกาโมว่าเวรมันเบาใดกินกานอแม่นลองอยู่ให้ไพ่ดังมาวีวอนสวยสวยเรื่องเรื่องอายเอ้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 ยดึงนะเอ้ย เนี่ยเอิงเอยนี่เนี่ยเอิงเอยนี่เนี่ยเอิงเอยกันเลยไปหน้ามากันละหันงอนแต่กะจอนตุนเจ็บปะไตโตน แล้วที่นี่ผู้จับอยู่เครือน้อแม่นโอนต้นสนแม่นนางนี่เป็นพ่อผัวน้อแม่นบ่มีแม่นบ่มีได้มีว่อนแขนไม่ได้ยินนางสั่นที่ให้อยู่ในไพ่ดังมาวีวันสวยสวยเรื่องเรื่องอายนี่เอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยนี่เนี่ยเอิงเอ้ยนี่เนี่ยเอิงเอ้ยกันเลยไปหน้ามากะละหันงอนนี่กะแต่กะจอนตนเจ็บปะไตโต เอาขอเสียงผู้ที่ถือเลขรางวัลที่หนึ่งว่าสีมาเนี่ยเลย สามตัวตรงได้เนาะ ผู้ใดมาฟ้อนให้ถือเลขสามตัวตรง ผู้บ่มาผู้บ่มาฟ้อนก็ให้ถือคือกันนี่แม่ให้ถือตัวเดียว <laughs> เออเออ แล้วที่นี่ผู้ดึกมาแล้วดึกมาแล้วไปลำมีหลายวาดดึกมาเลยไปลำมีหลายวาดลำอาจตรงกับไปลำหยดแห่งดีวัสนีแค่น้อยไปลำไว้ศาสตร์เนลำวาดกินหานอนละแม่นเข้ากองเข้ากองไปกองตุ่มอยู่ตะพูดลำเนื้อนอลำวาดคนนอแม่นกินเหล่าลำวาดเฮาคุยกันคุยกันตะกูลดีมึงเด้เฮ็ดนางดื้อเฮ็ดเสียงสีเด้อละแม่นเปิดเปิดมือประเจิดขอบดงขอบนอไปลำเล่นเฮ็ดเป็นลำเนื้อนอลำวาดสีหานอนละแม่นเต้นเต้น เต้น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 ลำสั่งลุงตาว่าขาโดนทุ่มเมื่อเจยดินเจยเสียงเลยสั่นสารสิพนนเดินดงอันหนังสือนอละแม่นทรงซ้ำทรงซ้ำมาลำเตยทรงสาว แล้วที่นี่ลำบานลงนอแม่นพัดเท่ามือบ่เตาไหลหินลำแบบที่กันละแม่นสามสายโนดนี่นิวดื้อว่าดังเท่าลำแบบจิกดื้อว่าตกน้ำแบบอึงสามหนองแบบกองงันนางันนาลำมาหน้าตินซ้ำลำมาหน้าเด้อแม่นตินลำแห้งตินละไปถือทินดังขึ้นยังมาดึงนอแม่นโป่งปังโป่งปังปองปังไปไม่ลำวาดเด้อวาดใจผู้โจรผู้โจรขันก่อนอยู่ก้อนดึกเด้อนอดึกมาแล้วนอสีขอนก่อนลำมาสีพันดอนพันดอกกันล่างสร้างเพียงแนวผู้เฒ่าแก่ส่งให้เมื่อบานสางลาน โอ้ยเจ้าจะพาข่อยเฮ็ดคักไรเรื่องข่อยร่มค่าดีเด้ <laughs> สุขภาพบ่ค่อยร่างกายปานใด
มันเป็นอย่างมันบ่ได้มามันสิของกันมัน
คืนในเดือนงามราตรียามเสียงลมสงัดปีกไม้บังจันพี่นั้นมองถนัดจันจ๋าเสียใจถึงได้เดินจรจัด จิตไทยตรำบัดว่าจะเสียคน จันจ๋ากลับบ้านนาเถิดน้องพี่ยังมองว่าฉันมีเหตุผล ใครเขาช่างพี่ยังอยู่ทั้งคน ป่านนี้น้ำตาล้นอยู่ที่ในนอจันเรียกข้าข้าหนอนแต่ละคือฝ้าฝนเงาเมืองทั้งเฝ้าคนละคือเจ้านั้นซึ่งแดงตึงตึงคนเหยียดคนยามแดงตึงตึงคนเหยียดคนยามคนประน้ำสาวจันละสร้างซาลงเหลวแนวคนเบาจนการงานบ่เอาเอาจนน้ำไหลเหียไม่เสียแม่นเจ้าจะได้ไปกินน้ำเอ้า ทำมาทำโบไร ที่ถึงใจยังการสงสารเธอ คนชอบตามมาเธอเจอ หาว่าเธอใฝ่สูงเกินตัว พูดกับใครบอกว่าเราบริสุทธิ์ บอกไม่นุษให้เขาเชื่อทูลหัว ขอให้เรามั่นใจในตัว ใครว่าชั่วที่พระเจ้าไม่เห็นเป็นไปได้เดี๋ยวสมาเพื่อยังเว่ายังว่าภาษาเฮาโลกไปไปทวนยังงำทุกผู้สักย่อยกสารเสริญบ่เกินกันเลยเป็นผู้นินทาแท้เจ้าชักแง่คอยทางน้องจันจ้า หากกลับมาหนุ่มนาจะรับขวัญ มาย้อนแสงสาดส่องอยู่ที่นวล ให้พี่ชวนพี่ชื่นคิดอารมณ์ ลืมเถิดหนาความเก่าที่เศร้าคิด อย่าไปคิดให้ใจมันตื่นตม ฟังข่าวร้ายน้องจากนาคาระทม หมดหน้าลมหน้าร้อนฝนจะมา อาจารย์เหมือนที่อยู่โลกมืดจืดชืดแม้แต่นอนยังภาวะ คืนไหนเห็นน้ำฝนหล่นชายคาเงยหน้ามองจันทร์มันเพียงเงาเออตายยังไม่ได้คำต้นเบาตายยังไม่ได้คำต้นเบาฟังให้เขาขยันเจ้าได้บึงผู้อื่นมีเงินล้นฟ้ารวยหล่นเพิ่นก็ตายหลายกระสร้างเงินแสนเงินหมื่นเงินผู้อื่นบ่ทอเงินบัตรเฮาสวยแฟนเขาบ่ทอสวยแฟนได้จะถึงวันตายจังลืมน้อง เป็นไหนเจ้าภาพพ่อใจแล้วไป เออเออ อาจารย์นักดนตรีกับสุดยอดมือนี่